มาเด้อจ้ากินข้าวกับอะไร มื้อนี้เสนอขนมจีนตำบักถั่วส้มผักจ้ะ แล้วก็มีหมูปิ้ง มีซุปมะเขือ แอน ลวกแครอทและ ส้มผักกะหล่ำจ้ะ ตามด้วยข้าวเหนียวปริ้ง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  ปลาร้าผัดสุก ถามว่ากินหมดไหม กินนางเอกก่อนนะคะ นางเอกขอยุใส่หลักขนมจีนเสร็จแล้ว พลิกซ้ายพลิกขวา ให้น้ำซึมซับเข้ากับน้ำบักถั่วนะคะ ให้นางเข้ากับบักถั่วนะคะ เราถึงจะแซ่บๆ ว้าว อืม ตามด้วย ส้มผัก อืม เมื่อวันที่สี่เปรี้ยวมากส้มผักค่อย อืม สุดยอด ขอบอก เคี้ยวดังกรุบกรุบ ถึงจะกรุบกรุบก็แซ่บ แครอทจะหน่อยจ้ะ อืม เย็น ออกไปข้างนอกมันร้อน เข้ามาข้างในเย็นเย็น สุขใจไหนเล่าเท่าบ้านของเรา อืม หอมเนาะพี่น้องหอมหอม อ๋อหมักตัว อืมอืม